พลัดพรากตั้งแต่ เขาได้กี่เดือนจำไม่ได้อะ
อา
แล้วก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย เขาอยู่กับพ่อเขา
หญิงในวัย เจ็ดสิบ กว่าปีที่ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยของประสบการณ์ชีวิต แววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เดาไม่ได้เลยนะครับว่าในใจของเธอจะแบกความเจ็บปวดอะไรไว้บ้าง นี่คือหญิงคนเดียวกับคนในภาพถ่ายที่พี่ตี๋เฝ้ามอง และจินตนาการถึงคำว่าความรัก คำว่าแม่อยู่ทุกวัน ห้าสิบ ปีที่พลัดพรากระยะเวลาที่ยาวนานเกินครึ่งชีวิตของคนคนหนึ่ง ใครจะคิดว่าทั้งคู่กำลังจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งนะครับ
เขาอยู่กับพ่อเขา ตอนนั้นพ่อเขา เป็นคนสักอยู่ที่ต่างจังหวัดแบบไปโคราชไป ไปอุบลอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมีฝรั่งมาสัก แล้ว พ่อเขาเป็นคนสักเงี้ย
อืม ช่างสักเหรอครับผมอืม
ช่างสัก แล้วเขาเมา แล้ว ป้าก็หนีเขา หนีเขากลับบ้าน
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกแม่ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เลิกกัน กับแฟนเขาก็เลยพาไปส่ง เขาไม่เอาเขาไม่เขาถือว่าหนีมาแล้วก็คือไม่เอาไม่เอาป้า
อืม
แต่ลูกชายเนี่ย ความฉันก็รักลูกแต่ลูกชายพอเห็นแม่แล้วลูกชายจะร้องไม่เอาแม่อย่างเงี้ย
ไม่เอา
ไม่เอาแม่
อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาแม่เขาเห็นแล้วเขาจะร้องตลอดอะไรเงี้ย
ร้องไม่เอา ไม่ให้อุ้ม
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้อุ้มแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พ่อเขาก็เลย ให้ให้ฉันเหมือนไล่ให้ฉันกลับ บ้านเกิดตัวเองเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยพลัดพรากกันตั้งแต่
ตั้งแต่นั้นเลยอ๋อ
ตั้งแต่นั่นเลย
ปัญหาชีวิตคู่ของพ่อแม่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ต่างก็ทำให้ลูกๆต้องถูกตราหน้าด้วยคำว่ากำพร้า เช่นเดียวกันกับแม่เปี๊ยกครับ ความพลัดพรากที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวในวันนั้น ทำให้เธอต้องจากลูกน้อยที่ไม่ทันได้รู้ความ ยังไม่ทันร่ำลา
ฉันเนี่ย มันมีซอกอยู่ความคิดถึงลูกฉันก็เดินเข้าซอกอ่ะมีตะขี้ยังย่ายเต็มเลยไปแอบดูลูก แอบดูลูก ขออยากเห็นลูกเพราะว่าจะกลับแล้ว เพราะถ้าไปเจอแล้ว เขาไม่ให้เจอไง
อ๋อ
สามีไม่ให้เจอ ฉันก็แอบมันมีซอกเล็กๆไงฉันก็แอบไปดูลูก
อ๋อ
เข้าไปซอกนะขี้ยังย้ายเต็มอยากเห็นลูกไง
ได้เห็นไหม
ได้เห็นว่าเขาอยู่กับพ่อเขาแต่ถ้ามาเจอหน้านี่เจอไม่ได้เขาร้อง
อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจลูกว่าทำไมเขาถึงร้อง
อืม แล้วเรานึกในใจยังไงไหมตอนที่เราแอบเข้าไปในซอกหยากไย่แล้วก็ดูลูกตรงนั้นคิดในใจยังไง
ก็เสียใจว่าทำไมลูกถึงต้องร้องเห็นแม่แล้วต้องร้องเนี่ย
อืม
แล้วตั้งแต่บัดนั้นก็ กลับเลย เพราะเขาเพราะเราไม่มีญาติไม่มีอะไรอยู่นู่นใช่ไหม
ครับครับ
ก็ต้องกลับ กลับกรุงเทพมาหาพี่สาว
สถานะใจเราตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมใจตกพอสมควรเพราะว่า
คิดถึงลูกเพราะรักลูกมาก
อืม
ก็นั่งรถไฟกลับมากรุงเทพ
อ๋อวันนั้นเราเราเลิกกันปุ๊บเรานั่งรถไฟกลับมา
นั่งรถไฟกลับมากรุงเทพ
คิดยังไงคิดอะไรตอนที่หันหลังให้ลูกแล้วนั่งรถไฟกลับมา
เราเป็นแม่เรา ก็ร้องไห้มาตลอดพ่อรักลูก แต่ไม่เข้าใจว่าลูกทำไมถึงเห็นแม่แล้วร้อง
อืม
เขาคงอยากอยู่กับพ่อเขา
แต่ว่าเขาเด็กมากแล้วมั้ง
เขาเด็กเขายังเล็กอยู่เงี้ย
ครับ
ยังไม่ ถึงขวบหรือยัง
อืม อืม
ก็เลยไม่ไม่ได้เจอกันเลยไปเจออยู่ครั้งเดียว หัวกระบือ เจอพ่อเขาเปิดร้านอยู่ ขายของ
อืม
ก็ถามว่าตีไปไหน เขาบอกตีไปอยู่โรงเรียนกินนอนก็เลยไม่เจอกันเลยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะ
ช่วงแรกๆเป็นไงแม่ตอนที่จากลูกผัวมาใหม่ๆ
หัวอกเป็นแม่นะนะเธอ ก็คิดถึงลูกตลอดเนี่ยจนทุกวันนี้ก็คิดถึงอยู่เนี่ย
ครับ อืม
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่ว่าจะหาคำพูดกี่พันคำมาอธิบายความรู้สึกของแม่ แต่ท้ายที่สุดก็มาจบที่คำว่าคิดถึงเพียงคำเดียว ความคิดถึงที่เต็มไปด้วยความทรมาน และมันไม่เคยไปถึงลูกชายเลย
เขาอะมีความแอบน้อยใจ ว่าจริงๆแม่น่าจะรู้นะว่าผมอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
เหรอ
แม่ไม่เคยรู้
อืม
เพราะว่าไม่ได้ติดต่อกับพ่อเขานะ แล้วมามีแฟนใหม่ก็มามีลูกสาวก็ลูกสาวมาได้แฟนที่นี่ แล้วเขาก็เลยให้มาอยู่กับเขานี่
อืม
ลูกสาวเขาก็อยู่กับลูกเขาแม่เลี้ยงเดี่ยวเงี้ยก็เลยต้องมาอยู่ดูแลหลานเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ทำอะไร อยู่บ้านเฉยๆ
อยู่บ้านเฉย
อ๋อ ครับผม วันนี้เป็นไง ดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> อยากเจอลูกชายเลยไหม พรุ่งนี้เอามาเจอเลยเนาะ
จ้ะ
มาเจอกันเลยนะ โอเค
ได้
ถ้าลูกชายยืนอยู่ข้างหน้านี่จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ได้ไหมจะจำได้ไหมแม่ แม่จะจำได้ไหม
จำ จำไม่ได้
จำไม่ได้
ไปตั้งแต่เล็กอะเนาะ
เพราะพลัดพรากตั้งแต่เล็ก
คิดไหมว่าจะมีวันวันนี้นี่ดูแต่เป็นผู้ชมอย่างเดียว คิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่ถูกตามหาบ้างเนี่ย
ไม่เคยคิด
คิดแต่ว่าทำไมลูกไม่ไม่หาแม่มั่งคิดอยู่อยู่แต่ไม่คิดว่าลูกจะมาหาอย่างนี้คิดเพราะว่ามันมืดมนเนี่ยแม่ก็หาเขาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแม่ไม่รู้เขาอยู่ไหน
อ๋อ อืม แล้วตอนนี้เรามีลูกกี่คนเนี่ยแม่
มีลูกสาวคนเดียว
มีลูกสาวคนเดียว อ๋อ แต่ว่าที่บอกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีพี่ตีอีกหนึ่งคน
ปิติอีกคนแค่นั้น
พี่ตีนี่เป็นพี่
เป็นพี่
ใช่ไหม เป็นพี่ของพี่คนนี้
เมื่อวานวันไหนแม่แม่เพิ่งพูดใช่ไหมว่ามีลูกชายอ่ะเขาเพิ่งพูดกันก่อนเราจะมานี่ไง
อ๋อ อ๋อ เออ
เออ
เออเออเออ
สามวันเหรออืม
สองสามวันเอง คำภาวนาแรงมากเลยนะ แรงภาวนาเนี่ย
อ๋อ
นะ
แรงภาวนาของแม่มันแรงจริงๆนะครับ จากกัน ห้าสิบ ปี วันนี้เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงลูกชายก็จะมายืนตรงหน้าแล้วละครับ แต่ก่อนที่จะให้แม่ลูกได้เจอกัน อีเต้ยอีจันขอต่อสายตรงแจ้งข่าวพี่ตี๋ต่อหน้าคุณแม่ไปเลย ให้แม่ได้ยินเสียงลูกชาย พอได้ใจชื้นกันสักหน่อยนะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีเต้ยอีจันนะครับ
เต้ย ครับผม
พี่ตี วันนี้มาตามหาคุณแม่ให้แล้วนะครับ
ครับผม
คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆเต้ยแล้วนะ
ฮะเร็วยังกับจรวดนะครับ
ฮะ
เร็วยังกับจรวดนะครับ
เร็วยังจะจรวดเลย หนูยิ่งกว่าจรวดอีก
ครับ โอ้
มากกว่ามากมากกว่าสิ่งอื่นใดที่บอกว่าคุณแม่นั่งอยู่ข้างเต้ยแล้วคือคนที่อยู่ข้างๆเต้ยคิดถึงพี่มากๆเหมือนกัน
ใครครับ แม่เหรอครับ
ใช่สิ
โอ้ โอ้ดีใจเลย
ดีใจไหม ตอนนี้รู้สึกไง
ดีใจดีใจครับ
อ๋อ คุณแม่เขาก็รอพี่อยู่เหมือนกันแต่เขาไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน
เหรอ โอ้ย
<laughs> ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้มาหาคุณแม่กันไหม
พรุ่งนี้ได้ครับได้ครับ
โอเค ลางานเลยนะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเค เนี่ยตอนนี้ เต้ยยังไม่ให้พี่คุยกับคุณแม่หรอก แต่ว่าพี่อยากจะฝากอะไรถึงคุณแม่ก่อนไหม คุณแม่เขานั่งฟังอยู่นี่
ก็ บอก อยากเจอเขาอะครับ
อืม โอเค
ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกครับ
เป็นไง
เขาก็คงคิดถึงแม่นะ
ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
เช้าวันใหม่ วันที่มันเปลี่ยนหลักหัวใจผู้ชายชื่อตีให้มีที่ยึดเหนี่ยวความสุขอีกครั้ง เขาขับรถมาจากชลบุรีมายังร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปหาคุณแม่พร้อมกับทีมงานครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเนาะ
หลับไปนั่งฟุบหลับไป
พร้อมตั้งแต่แปดโมง
จริงเหรอ นอนไม่หลับเหรอ
แกออกมาไม่แกออกมาตั้งแต่กี่โมงหกโมงเช้าไง
หกโมงเช้า หลับหลับตื่นตื่นนะครับก็อยากให้เช้าเร็วๆ
<laughs> ความรู้สึกเป็นไงตอนที่บอกว่าคุณแม่อยู่
ตกใจนิดนึงตอนแรกว่าทำไมมันเจอเร็วขนาดนี้แล้วก็ แล้วก็ดีใจด้วยรู้สึกอยากจะเจอเลยตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย <laughs> แล้วก็พี่ยิ่งบอกว่า มีคนอยู่ข้างๆคิดถึงนะอะไรเงี้ยโอ้โหผมก็ยิ่ง ปล่อยเลย ปล่อยออกมาเลยเต็มที่เลยผมก็ไม่รู้จะทำไง
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับ พี่พี่ตีนะครับดราม่าจะลงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าสักนิดสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะให้พี่เมย์เนี่ยนำไปบ้านคุณแม่ก่อนแล้วก็ไปพาคุณแม่ซ่อนอยู่ในมุมบ้านตรงนั้นแหละอืมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ drop กับพี่ พี่ตีอยู่ที่อบต.นะครับแล้วเราก็จะนั่งเต้ยกับน้องริวช่างภาพจะนั่งรถไปกับพี่ตีพอไปถึงที่จอดรถตรงนั้นปุ๊บเดี๋ยวจะให้พี่ตีเข้าบ้านไปแล้วก็เรียกแม่สักสองสามแม่ เนาะแล้วแบบแม่แล้วก็แม่ไม่ออกมาสักทีจริงๆโดนพี่เมย์กันอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเออ แล้วก็เดี๋ยวสักแม่ที่สองแม่ที่สามก็ให้พี่เมย์ปล่อยคิวมาแล้วให้เขาได้เจอกันนะเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากอีเต้ยอีจันในวินาทีปิดฉากความพลัดพรากห้าสิบกว่าปีนะครับ
ไกลแล้วพี่ขอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มาเข้ามาข้างๆเลยอ่ะ เดี๋ยวให้พี่เมย์ไปเตรียมตัวคุณแม่ก่อนให้เข้าไปดูก่อนว่าเมื่อวานนัดไว้ว่าอย่าไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้พี่อยู่ห่างจากคุณแม่แค่ไม่ถึงสิบนาทีนะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ตอนนี้คิดอะไรอยู่
ไม่รู้จะ สิ่งแรกที่ก็อยากจะถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะ ไหว้ท่านนะครับ
ครับ อ่ะโอเคพร้อมนะ ได้ครับเราค่อยๆขับไปด้วยกัน
นี่ขับรถมาตามกันมานี่เหม่อปะเนี่ยพี่ตี๋
ไม่ครับ
ไม่เหม่อนะ
ไม่เหม่อเลยครับ
โอเค คิดอะไรมาตามทาง
คิดว่าจะ ว่า จะคุยกับ แบบท่านยังไงจะเออจะวางตัวยังไงจะอะไรเพราะว่า
อ๋อ ยังไง
เราไม่เคยผูกพันกันเลยอะครับ
เออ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 
ก็เลยไม่รู้จะวางตัวยังไงถูกครับ
อ๋อ
สีหน้าเหม่อๆของพี่ตี๋ไม่รู้ว่าเหม่อจริงๆหรือว่าเป็น character ของแกนะครับทางฝั่งอีเต้ยอีจันที่กำลังพาพี่ตี๋ไปบ้านคุณแม่ส่วนพี่เมย์ก็มุ่งหน้าไปเตรียมแผนเซอร์ไพรส์กับแม่ไว้ก่อนนะครับนาทีพบเจอใกล้เข้ามาเรื่อยๆไม่รู้ว่าตอนนี้ใครตื่นเต้นกว่าใครแล้วนะครับ
ไม่ได้พาลูกมาหาแล้ว <laughs> หยอกเล่นนะ ลูกชายใกล้ถึงแล้วสวัสดีครับคุณแม่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลย
นอนหลับไหมเมื่อคืนจริงเหรออยากเจอลูกชาย
ไม่หลับ
อีกนิดเดียวสองนาทีไม่เกินไม่เกินห้านาทีอะถึงแน่นอน อดใจรออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยว ถ้าสมมติลูกชายเรียกแม่ อย่าเพิ่งลุกนะแม่ครั้งที่หนึ่งอย่าเพิ่งลุกแม่ครั้งที่สองรอสัญญาณแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยให้แม่ลุกออกไปนะ
กระเป๋าความทรงจำเขา มีใครคุณแม่ไหม
จำ จำไม่ได้เลยครับ
ใช่ไหมใช่แม่ไหมคนเนี้ย
ได้ไหม
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมลูก
จำไม่ได้เลยจริงๆครับ
<laughs> ทำไม่ได้
หน้าแม่เหมือนกัน เหมือนแม่เปียบเลย
จริงอะ
เหมือนนะ
สับสนและสับสน <laughs> ไม่ใช่ไม่มีไม่มีคุณแม่ตรงนี้
คนตรงนี้ไม่มีแม่ลูก
เรียกหาคุณแม่
ไม่กล้าครับ
เรียกเลย ไปเรียกใกล้ๆกัน
แม่เปียกครับ แม่เปียก แม่เปียก อยู่ไหมครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้